สวัสดีค่ะ แม่นกชวนกินนะคะ วันนี้แม่นกมารีวิวอาหารค่ะ วันนี้ก็มีผัดวุ้นเส้นแล้วก็ผักทอดนะคะ ผักทอดชุบน้ำพริกกะปิค่ะ ทานด้วยกันนะคะ แม่นกขอขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะ ขอขอบคุณทุกๆการเข้ามารับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่นกด้วยนะคะ ชุดนี้เขาก็จะมีน้ำพริกกะปิให้ถ้วยเล็กๆค่ะ ก็ผัดวุ้นเส้น มีมะเขือยาวทอดค่ะ มะเขือยาวชุบแป้งทอดแล้วก็ ผักทอดเยอะแยะเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ